สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่นะคะทำนายดวงกันให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภเนาะ เรื่องใดสิ่งใดที่กำลังจะเกิดนะคะ ขอให้พี่ไพ่เป็นคนบอกเป็นคนเล่าเรื่องนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะคือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือบางคนอาจจะตรงทุกเรื่องเลย บางคนอาจจะตรงเป็นบางเรื่องนะคะ แต่เราเชื่อในพลังงานของไพ่ทาโร่เนอะไพ่ทาโร่มันจะมี magic เนอะไพ่ทาโร่เปิดต่อหน้าใครนะคะ เรื่องนั้นสิ่งนั้นจะเป็นของคุณนะคะ มา เราขอเป็นตัวแทนนะคะ ในการจับไพ่ให้กับคุณคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ สิบใบนะคะ ขออนุญาตด้วยนะคะ ช่องเราจะเป็นการอ่านแบบไทยนะจ๊ะ มา มาดูกันว่า สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นะคะ พฤษภาคมนี้นะคะ เรื่องใดสิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาอ่านไพ่กันนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่สองสำรับเนอะ ใช้ไพ่ทาโร่แล้วก็ใช้ไพ่ ออราเคิลแบบไทยนะคะ อีกสำรับหนึ่งอ่านให้เนอะมาใบแรก Two of Pentacles นะคะ ช่วงนี้หมุนเงิน หมุนเงินเก่งเนาะ มีเงินเข้านะ มีเงินเข้ามาแต่ว่ามีค่าใช้จ่ายรออยู่ มีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายเนาะ อาจจะเป็นค่าใช้จ่ายประจำเนาะ ค่ารถ ค่าบ้าน ค่าประกัน ค่าน้ำ ค่าไฟอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเหมือนคุณเองอ่ะ คุณก็พยายาม balance การเงิน หรือทำในเรื่องของการเงินให้มันพอเพียงกันเนาะ ให้มันไม่ไม่ได้ขาดไปส่วนใดส่วนหนึ่งนะคะ มีเงินรับ มีเงินจ่ายนะคะ มีค่าใช้จ่ายเข้ามา แต่ก็มีเงินรับเข้ามาตลอดนะคะ อืม แปดคทานะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ใครรองานอยู่ ใครตกงานอยู่เนาะ กำลังจะมีโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของงานพุ่งเข้ามาหาคุณนะคะ งานออนไลน์เนาะ งาน เขาเรียกว่าเคยติดต่อ เออ เคย เคยสมัครงานไว้เนาะ ทางอีเมล ทางออนไลน์เนาะ กำลังจะมี การติดต่อเข้ามาเรียกสัมภาษณ์นะคะ กำลังจะมีงานเข้ามาให้เลือกนะคะ งานพุ่งเข้ามาเลยนะคะ หรือช่วงนี้ถ้าคุณเป็นคนที่ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจ เหมือนคุณมีความคิดอยากขยับขยาย อยากเติบโต อยากเพิ่มสาขานะคะ ให้มันเพิ่มมากขึ้นเนาะ งานเพิ่มขึ้น เงินก็เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เป็นโอกาสดีๆในเรื่องของงานเนาะ เป็นโอกาสที่เรากำลังจะได้เลือกนะคะ ในช่วงนี้นะคะ อืม Temperance เนาะการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการเดินทางนะคะบางคนอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานย้ายบริษัทไปเลยก็ได้ย้ายแผนกก็ได้หรือเดินทางท่องเที่ยวก็ได้นะคะหรือเดินทางไปสัมภาษณ์งานเดินทางไปติดต่อในเรื่องของงานก็ได้มันเป็นเหมือนโอกาสการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณในช่วงนี้นะคะเนี่ยบางคนรองานอยู่สัมภาษณ์งานแล้วตัดสินใจเลยที่จะ เปลี่ยนในครั้งนี้นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะอืม แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะนำมาซึ่งความสุข นะคะความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณเก้าถ้วยนะคะ หรือมีใครบางคนอาจจะเนี่ยเดินทางท่องเที่ยวท่องเที่ยวทางน้ำแล้วมัน มีความรู้สึกว่าได้ผ่อนคลายได้มีความสุขได้เจอเจอกับ อะไรที่มันทำให้ชีวิตของเรามันปรับ energy เหมือนมันเป็นเหมือนลักษณะของพลังงานดีๆเหมือนรับเอาพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ก็ได้นะคะหรืออาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนอะไพ่ถ้วยนะคะ มีความรักเข้ามาให้เลือก เยอะมากหน้าหลายตา อาจจะเป็นในลักษณะของเพศที่สามก็ได้นะคะเข้ามาอยากผูกสัมพันธ์อยากทำความรู้จักนะคะหรืออาจจะในช่วงนี้เดินทางท่องเที่ยวก็อาจจะมีการกินการดื่มการปาร์ตี้นะคะช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยนะคะเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางจริงหรือเดินทางแล้วด้วยเนี่ยเดินทางแบบปุบปับ ปุ๊บปั๊บ เออได้ข่าวปุ๊บก็เก็บกระเป๋าเดินทางเลยนะนายวอนนะคะบางคนเดินทางไปสัมภาษณ์งานไปติดต่องานไปอบรมไปสัมมนา หรือไปท่องเที่ยวก็ได้เพราะคุณเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวชอบเดินทางชอบป่าเขาลำเนาไพร ชอบไปในสิ่งทุรกันดารเนอะมันเป็นลักษณะของการการเดินทางไป มันเป็นลักษณะของคนที่บุกชอบบุกตะลุย บุกตะลุยไม่อยู่กับที่อ่ะเออเป็นลักษณะของคนธาตุไฟก็ได้นะ แบบถ้าเป็นเรื่องของงานเนี่ยคุณเป็นคนที่ทำงานไฟลุกเลยเนาะคุณเป็นคนที่ กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคะและเป็นคนชอบลงมือทำชอบปฏิบัตินะคะ อืม Four of Cups นะคะช่วงนี้มีเรื่องให้คิดเนาะมีเรื่องมีให้คิดมีเรื่องให้กังวลแต่ว่า Four of Cups เขาเป็นลักษณะของคนที่ มีคนมาหยิบยื่นอะไรให้โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีคนมายื่นให้มีคนมายื่นถ้วยให้กับคุณแต่คุณยังอยากขอเวลาอยู่นิ่งๆกับตนเองก่อน ขอเวลานิ่งๆเพื่อคิดเพื่อปรับสมดุลในตัวเองหรือเอ่อใช้ความคิดเพื่อให้มันเกิดสมาธิ ให้มัน บางคนเนอะอาจจะมีปัญหาอะไรให้ต้องแก้เหมือนอยากจะไปแก้ปัญหาตรงนั้นก่อนให้มันแล้วให้มันเสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดรับโอกาสใหม่ๆเข้ามาถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนอะ ช่วงนี้เหมือนนิ่งๆนิ่งแต่ มีสติมีสติมีสมาธินะคะ อืม Justice นะคะ Justice เป็นลักษณะของความยุติธรรม กฎหมาย กฎคดีความนะคะ หรือคุณคิดในเรื่องนี้อยู่ เนาะ บางคนมีเรื่อง ให้ต้องแก้ไขอ่ะ มีเรื่องกฎหมาย เรื่องคดีความ การฟ้องร้องเนาะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการเซ็นสัญญาว่าจ้างก็ได้เนาะ ได้รับเรียกสัมภาษณ์ ได้รับการติดต่อ บางคนรอในเรื่องของการสอบงานราชการเอาไว้เนี่ย มีเกณฑ์จะได้นะคะ หรือบางคน ได้รับการ อนุมัติ การยอมรับ การเซ็นสัญญา การว่าจ้างนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องคดีความ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีปัญหา มีอุปสรรค ไม่มีใครเห็นผลงานคุณ ถูกมองข้าม ถูกละเลยนะ แต่ตอนนี้มันเหมือนว่า เอ่อ เรื่องเหล่านั้นน่ะ มันกำลังจะ ถูกเพ่งเล็ง ถูกมอง ถูกตัดสินนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ถ้าคุณเป็นคนที่ทำถูกเนาะ ความยุติธรรมมันจะเข้าข้างคุณนะคะ อืม Queen of Cups เนาะ Queen of Cups เป็นลักษณะของคนที่มีเสน่ห์ มี Six Sense นะ คุณเป็นคนเซนส์แรงนะ ช่วงนี้เซนส์แรง เซนส์แม่นนะคะ แต่ Queen of Cups เขาเป็นคนที่มีความวิตก วิตกกังวล คิดมาก มีเรื่องให้คิด น้อยน้อยน้อยใจ เนาะ มีเรื่องอะไรให้ต้องตัดสินใจ โอ้ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้งานจริงๆนะเนี่ย Eight of Wands นะคะ งานใหม่นะ งานใหม่ นวัตกรรมใหม่ การสร้างสรรค์ผลงาน การเกิดโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการงานนะคะ โอกาสใหม่ๆ การนับหนึ่งใหม่เนาะ ย้ายงาน ย้ายแผนก หรือบางคนอาจย้ายที่ย้ายถิ่นไปเลยก็ได้ เพื่อไปรับงานใหม่เนี่ย งานชิ้นเนี้ย ถ้ามันมีโอกาสเข้ามานะ เราว่าให้คุณรับเอาไว้ เพราะว่ามันจะเกิด สิ่งดีๆตามมานะคะ อืม Tower นะคะ คุณกำลังจะมีการคิดการตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลันแบบไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ เดินทางเร็ว ได้งานเร็ว งานพุ่งเข้ามา หรือ ต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ ตอนนี้ เวลานี้นะคะ เพราะ The Tower มันเป็นอะไรที่แบบปุบปับ รวดเร็ว Eight of Wands ก็เหมือนกันเนาะ งานที่พุ่งเข้ามาด้วยความรวดเร็วเนาะ อาจจะมันเป็นลักษณะของการติดต่อสื่อสารทางอีเมลออนไลน์โทรศัพท์แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือช่วงนี้ให้ระมัดระวังการเดินทางของคุณนะคะ ระมัดระวังอุบัติเหตุ การตกจากที่สูง หรืออุบัติเหตุยวดยานพาหนะนะ ที่เกิดจากการเดินทางในช่วงนี้นะคะ ระมัดระวังอะไรที่มันจะทำให้เราตกใจอะ ตกใจไม่ได้ตั้งตัว หรืออุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ ก็ระมัดระวังตนเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพลัดตกจากที่สูง หรือมีดบาดประตูหนีบอะไรแบบนี้เนาะ หรืออุบัติเหตุที่มาจากการเดินทางเนาะ พี่ไพ่เตือนก็ระมัดระวังตนเองนะคะ มาเราขอพี่ไพ่มั่งมีสีสุขนะคะ ขยายและสรุปให้อีกสามใบเนาะ ในสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีเมถุน ลัคนาเมถุนนะคะ ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ที่ไพ่สำหรับนี้นะคะ มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะบอกนะคะ ขอสามใบ ใบแรก อืม สี่สิบเอ็ดนะคะ สี่สิบเอ็ด มันเป็นเหมือนการเลี้ยงดู เลี้ยงสัตว์เนาะ เหมือนมีใครบางคนอาจจะรับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยง หรืออาจจะมีอยู่แล้วก็ได้ เพราะเนี่ยมีบ้านหลายหลังเลย เหมือนเราประคบประหงมหรือเลี้ยงดูให้ความสนใจกับสัตว์เลี้ยงเนาะ กับคนที่เรารัก คนที่เราเอาใจใส่ดูแลอยู่นะคะ ในช่วงนี้เนาะ ประคบประหงมดูแลเขานะคะ ให้การช่วยเหลือเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือบุตรหลานบริวารนะคะ อืม ห้าสิบเอ็ดนะคะ ห้าสิบเอ็ด มันเป็นลักษณะของการ อยากพักอะ เหนื่อยแล้ว อยากพัก นั่งพัก เป็นช่วงเวลาที่จะต้องพักแล้ว จะต้องพักผ่อนแล้วเนี่ย อย่างเนี้ย มีใครบางคนเดินทางไปพักผ่อนเนาะ ทำงานมาเหนื่อย หรือผ่านอุปสรรคปัญหามาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ อยากพักแล้วเนาะ อยากพัก อยากมีเวลาให้กับตนเองบ้างนะคะ ก็ไปพักผ่อนเนาะ บางคนเนี่ยไปท่องเที่ยว ไปทะเล ไปป่าเขาลำเนาไพรนะ มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยว ได้เดินทางนะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้พักอ่ะ อยากพักจะได้พักนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ พี่ไพ่มีเรื่องใดสิ่งใดที่อยากจะบอกกับคุณเพิ่มเติมไหมนะคะ มา โอ้ยมีเกณฑ์เดินทางจริงด้วย ใบที่สามสิบสามเนาะ เป็นลักษณะของการเดินทางไหม แบกกระเป๋าเป้เดินทางเนี่ยไปป่าเขา ไปท่องเที่ยวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นทางสายน้ำทางภูเขาทางทะเลเนี่ย คุณมีเกณฑ์เดินทางนะคะ วางแผนในเรื่องของการเดินทางเอาไว้ มีเกณฑ์ได้ ได้พักผ่อน <coughs> ได้พักผ่อน ได้เดินทาง ได้ท่องเที่ยวนะคะ ในช่วงนี้เนาะ ก็เตรียมตัว หรือบางคนอาจจะเตรียมตัวมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ เตรียมตัววางแผนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นรถลา หรือในเรื่องของ <coughs> การเนี่ยนำสัตว์เลี้ยงไปฝากเอาไว้ มันเหมือน มันเหมือนแบบเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนแล้วนะคะ ช่วงนี้บางคนอาจจะลากิจ <coughs> ลาพักร้อน ไป เขาเรียกว่าไปพักฟื้นเนาะ หลังจากที่ทำงานหนักนะคะ ก็ ขอให้คุณเป็นช่วงเวลาที่พักผ่อนอย่างมีความสุขแล้วกันนะคะ <coughs> วันนี้เราขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ เรารบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกขวัญทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่ส่งเข้ามานะคะ ใครอยากอ่านไพ่ดูดวงกับเราติดต่อได้ที่ ID line นะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆเลย ค่าครูเราลงไว้ให้ที่รายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปแล้วนะจ๊ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ